โอ้ยเร็วนะเร็วนะ เร็วเร็ว เร็วเร็วนะมันโอ้ยเร็วนะ
อาจารย์
เร็ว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 
สูงกับเป็นผู้พิเศษ
มาแล้ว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 
รู้นะว่าแอบไปดูกัญชา
อาจารย์เชียร์ไหน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ ไม่ใช่ว่าหาดูกันง่ายๆนะ ผมไปดู
ใส่นวมใส่นวมแล้ว
ย้อนหลังการแข่งขันของลำน้ำมูลนี่เข่า แทงคู่ต่อสู้
ใส่นี่เลยใส่ขึ้นไปเลย
ฉายาขุนเข่าเวตาล
ครับ ลำน้ำมูลนี่นะ
อยู่ในชุดสาม
ผู้เดียวพอแล้ว
เข่าแรงใจ
ตายยังคุณจอมยังอยู่เนาะ
ไปแล้วไปทั้งคู่แล้ว
ไป
เดี๋ยวครูใส่ให้
น้ำใจก็หลังสวนพันยุทธภูมิเลย
อะไรคุณเข่า
ก็
จอมไถนาเลยครับ
หลังสวนนี่ชื่อ
เอาละ
สวนชุมพรนะ
ไอ้กับไผกับพี่ป้าละหน่อยบ่ ไปก็
ผมไม่รู้หรอกเพิ่งรู้นี่แหละ ผมไม่สนิทกับใครผมสนิทแต่พี่ชีพพี่หมู พี่นาคเนี่ย
ต่อยเชอต่อยเชอ
ตาอยากดูว่าอดีตมวย
เบ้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 มานี่มานี่มานี่
ใส่เลย
มาครับกวนอย่างนะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยว ยกเดียว3 ทีโอ้ไม่น่าโทรหากูเลยยกเดียวน่าจะปล่อย5 ยก
ครับมวยย้อนยุคย้อนยุค
โทรหาสีสีก็ไม่รู้เรื่องมวยบอกไม่รู้
งานหลวงตาสินทรัพย์ครับ
5 ยกกันก่อนจะชูสีเนี่ยเดี๋ยวต้องมัดแข้งมัดขาให้ผมนะ
กระลอก
ไปเลย
มาบรรยาย
กระลอกเชิญยิ้มมาครับ
กระลอกเชิญยิ้มเชษ เชษนี่จะให้ป๋าหยอง ป๋าหยองเป็นคนมอบรางวัล
มอบรางวัล
เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเราจะเปิดตัวนักมวยเลยนะครับ
ไป
นี่ครับทางด้านมุมแดงครับ นี่ก็อดีตแชมป์ที่พี่น้องรู้จักดีครับป่าลั่นน้อยเกียรติอนันต์เดิมนะครับ สีเสื้อใหม่คือป่าลั่นน้อยสวนนงนุชพัทยา
และชกมุมน้ำเงินนะคะขุนเข่าเวทานล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ปรบมือต้อนรับ ลำน้ำมูล ส.สุมาลี
คู่นี้จะได้รับเกียรติจากทีมผู้บรรยายของตลกคณะเชิญยิ้ม
ลูกศิษย์สิ้นคิด สิ้นคิดไว้
เชษสิ้น
น้อย ฝ่ายน้ำเงินลำน้ำมูลใช่ไหมครับ
โอ้นี่เป็นมวยดังทั้งคู่มวยดังในอดีตเลย
โอ้ ไหว้ครูกันนะครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าตอนสมัยที่รุ่งๆเนี่ยเคยเจอกันหรือยัง
ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้หยองลูกหยียังมีชีวิตอยู่นะครับยืนอยู่ตรงนี้
วันนี้ยังอยู่แต่พรุ่งนี้ไม่แน่
ครับอาจจะช้ำในก็ได้
ฝ่ายน้ำเงินลำน้ำมูล
ครับ
ป่าลั่นน้อยที่เคยต่อยกับก้องธรณี2 ครั้งนะ
แล้วเป็นไงครับพี่
เป็นไงพี่
ไปเสิร์ฟดูแล้วกัน
อ้าวมวยอะไรว่าไม่มีประวัติเลย
มีเคยแพ้สัก2 ครั้ง
อ๋อแชมป์เป็นแชมป์นะคู่แชมป์ชนแชมป์ไง
อ๋อนี่แชมป์ทั้งคู่ ครับ แชมป์คนละ4 เส้นนะฮะ
มีเส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับแล้วก็
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเข็มขัดเข็มขัด
อ๋อเหรอ
คู่นี้เป็นมวย entertain นะครับแต่เอาจริงนะครับ ฟ้าลั่นน้อยพุงอาจจะย้อยสักนิดหนึ่งนะครับ แต่หมัดหนักครับ
พี่เลี้ยงฝ่ายน้ำเงินนะครับนักบินเปรมชัย อ๋อเฮียชุน
ได้หรือเปล่ากุญแจรถอ่ะ
อ๋อเฮียชุนอ๋อ
ถ้ามีใครเก็บกุญแจรถได้นะครับนำมามอบให้บนเวทีนี้ด้วยนะครับผม
มือขวาเฮียชุน
ตอนนี้ทั้งคู่ไหว้ครูอยู่นะครับ ฟ้าลั่นน้อยกับลำน้ำมูล แชมป์ชนแชมป์นะครับ
ถ้ารำมวยสวยเนี่ยผมให้สกัดพรทวี ยอดมวยทั้งนั้นนะครับ
ครับมุมน้ำเงินนี่คือลำน้ำมูล ส.สุมาลีเคยชกกับหลังสวนพันยุทธภูมิมาแล้ว นี่เป็นชกกับมวยดังๆทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง อ๋อสมัยก่อนไปดูพวกเราเล่นตลกที่วิลล่า
ครับ
แต่ตอนนี้พวกเรามาดูเขาทั้งคู่
ครับ
นี่
สมน้ำหน้านะครับไปดูตลกแล้วก็โดนนักร้องหลอกด้วยไอ้พวกนักมวยพวกโง่
ครับ ตอนนี้ไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับ
นักร้องก็ ส่วนนักร้องก็เมียตลกทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ครับ นักมวยก็พอชกเสร็จปั๊บไล่เงินมาก็ไปโดนนักร้องแล้วตลกก็ไปหลอกนักร้องอีกที
และตอนนี้นะครับหลวงตานะครับได้นะครับมอบเงินนะครับอัดฉีดหรือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักมวยทั้งสองฝ่าย
ให้ลำน้ำมูลกับฟ้าลั่นน้อยฝั่งละหมื่นนับก่อนนะ
ป่าลั่นน้อย
ป่าลั่นน้อยเอ้ยหยอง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 โอ้ยสี่แม่มึงเอ้ย
แค่นี้ก็เอาเนาะ
ไอ้นี่ ต่อยมวยหมาไม่แดกก็เลยมาเล่นมุกโชว์หน่อย
ครับ
นะครับพี่หยองมอบให้กับลำน้ำมูลนะครับ
ลำน้ำมูลป่าลั่นน้อย คนละ10,000ใช่ไหมครับนับก่อนนะฮะเผื่อหยองอมครับ
ไม่อมหรอกแต่นี่ชอบยัดไส้ชอบดึงไส้ฮะ นิสัยไม่ค่อยดี
ทำไมรู้
รู้ก็ดึงมาด้วยกัน นะครับ
อันนี้ชกกี่ยกครับเนี่ย
1 ยก
โอ้หนึ่งยก
3 นาที
ครับผม
ถือว่าเป็นการชกโชว์แต่เอาจริงนะฮะ
ครับ
เอาละครับ
เอาละครับป่าลั่นน้อยฝ่ายแดงลำน้ำมูลฝ่ายน้ำเงิน
แหมมีการนะครับพอ เขี่ยขากันไปก่อนเป็นชกแบบกระชับมิตรนะฮะ
โอ้โห ครับโอ้โห
แต่ก็เอาจริง
ลำน้ำมูลลำน้ำมูลลำน้ำมูลยังเก่าโอ้โหป่าลั่นน้อยโอ้โหตัวใหญ่กว่านะฮะโอ้ขอโทษขอโพยกัน แชมป์ทั้งคู่นะครับ
ขวาแลกกับซ้ายนะครับ โอ้โหได้ขยับ
โอ้โหลำน้ำมูล ต่างคนต่างออมนะฮะชกโชว์นะครับโอ้โห ครับ
โอ้นี่หลอกเตะนะฮะหลอกเตะ
ตอนนี้ปล่อย 20% ขอ 40 ครับขอ 40
ขอ40
ขอร้อยขอร้อย ขอร้อยแล้วไปซื้อบุหรี่
อ๋อไม่ได้ชกเต็มร้อยเหรอ
หาดูยากสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ดูอย่างนี้ที่จะมาชกกันสดๆให้เราดูเนี่ยเป็นมวยเงินแสน
ครับ โอ้โห
ถ้ารู้ว่าชกนี้กูดูคลิปวิดีโอเก่าดีกว่า
ชกแบบไม่ดูเดือดใช่ไหม
เขาชกโชว์พี่เส
เหรอ ป๋าเทพโพงามบอกต่อให้สองเลยนะครับ ป๋าเทพโพงาม
โอ้โหนี่ติดเชือกโอ้โหต้อนเข้ามุมครับต้อนเข้ามุมต้อนเข้ามุมต้อนเข้ามุมครับอ้าวเกี่ยวเข้าโอ้โห
อ๋อ ลำน้ำมูลนี่ขุนเข่าอวตารนะครับ
ขุนเข่าเวตาล
อ๋อภาคผิดขออภัย
อย่าไปฟังมากพี่หยองแม่งก็ไม่รู้หรอก
มากระซิบกุ้งยิงยิง ขุนเข่าเวตาล ครับลำน้ำมูลนะครับฝ่ายน้ำเงิน
สมัยก่อนที่ชกกับมวยดังๆมาเยอะมาก
ป่าลั่นน้อยฝ่ายแดงนี่ไม่น้อยนะตัวเบลเลอร์เลยนะครับ
อาจจะแบกน้ำหนักกันนิดหน่อย
ทักทายทักทาย โอ้โห
มวยคู่นี้มีกติกาห้ามหายใจทางปากนะฮะ
แล้วก็ตายพอดี
โอ้โหนี่ถ้าติดเชือก
โอ้โห
ต่อยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย
ชกโชว์นะแชมป์ทั้งคู่
แต่ชั้นเชิงมวยนี่ยังใช้ได้อยู่นะ
สูสียังดีทั้งคู่ครับ โอ้โหทั้งเข่าทั้งหมัดนะ
หาดูยากนะมวยต่อยไปด้วยคุยกันไปด้วยเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยมีให้เห็นนะฮะ
เขาไม่ได้คุยบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ยพอเดี๋ยวให้กูต่อยก่อนแล้วมึงค่อยแทงเข่า
นี่เขาคุยกันแล้วเราคุยกัน
เราคุยอ่านปากอ่านปากเอา
ครับ ทั้งคู่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ
โอ้โหโดดเข่าลอยเข้าไปเป็นไงโอ้ยเข่าแทงเข่านี่ครับโอ้โหนี่มาแล้วน้อยแทงเข่าในเข้าไป
เอาหมดยกครับ โอ้ย
ปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายนะครับไหนเป็นการชกนะครับ
ครับ
ให้เราดูว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยเป็นยังไงไม่เน้นผลแพ้ชนะ
ครับ
ใช่
ครับป๋าเทพพงงามบอกต่อให้สองเลย
ครับ
นี่ก็ขยันท้าให้แกนี่นั่งดมยาดมไม่หายอยู่เลย
ให้สามดีกว่ากรรมการด้วย
โอ้โหผมไม่เอา